ตอนนี้ก็ทีมงานกำลังลำเลียงของนะคะที่จะ ลงไปถึง
มาต่อแม่นี่นะ
ทุกคนก็กำลังทำงานกันอย่าง แข่งขันเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ กล้องของป้าก็เดี้ยงไปแล้วตัวหนึ่งนะคะ โหเพิ่งจะได้จุดแรกเอง กล้องพังไปแล้วหนึ่ง ก็ได้สักคลิปหนึ่งก็ได้นะ
เร็ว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  มาซอยลังแกมาแต่
ตัวจะติดได้นะ ขอถ่าย ข้างๆนี้ดีกว่านะ ตอนนี้ก็ ลุงพลและทีมงานก็กำลังลำเลียงข้าวของลงจากรถนะคะ
ติดลมอยู่นะท่านนะ หาถุงให้หน่อยหาถุงให้หน่อย
ป้าก็จะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ
ต่อไปก็
ก็ไม่ได้
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
เราไปดูลุงมอบ
แบ่งไว้30
คุณลุงนะคะก็เอามานอน
ใหญ่มากนึกว่าฝรั่ง
คุณลุงไปเอามาได้ไง
เอามาจากรถเนี่ยรถก็มาตามกันไป
อ๋อ
ประมาณนะ
คุณลุงเอารถมาด้วยเหรอ
รถมาละไปเรื่อยๆ
ทำไมเพื่อน
คนก็สิไปคนก็มากันหมดเนี่ยตามกันมา
แล้วล็อกรถไหมเนี่ย
ล็อกละ
ไปดูดีๆนะ ไม่ได้เอาอะไรมานะ
ครัวกลางนะจุดที่หนึ่งเกิดไปอีกจุดหนึ่ง
ใช่ไหมคะ มะนาวที่เอามาบริจาคเก็บมาจากสวนเราเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้บุญเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ ท่านเอาตกลงท่านเอารถมากันหมดแล้วใช่ไหม
ก็ทยอยเอามาเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเอามาเยอะเกินไป คือ เอามาทีละคันละคัน เกิดการ จราจรติดขัด
ค่ะ นี่คือจุดแรกใช่ไหม
จุดแรกค่ะ
เราจะไปที่นู่นอีกเหรอ
ไปค่ะ
กล้องป้าสลบไปแล้วอันนึง นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ น่าจะเป็น อ๋อโมเดลกำลังถาม สัมภาษณ์ ถามข่าวพี่น้องอยู่นะคะ ล็อกรถดีแล้วใช่ไหมไม่ได้เอาอะไรมานะ
เดี๋ยวตามกันไป
ตอนแรกจะล็อกอยู่บ่
ล็อกอยู่
แต่กล้อง อันเนี้ยอันที่จะใช้งานนี่เลี่ยงไปแล้ว
เป็นยังไง
หน้าตาเหมือนลูกครึ่งเลยลูก ครับ สู้นะครับสู้นะครับ ครับผมเชื่อว่าคนไทยต้องมาอีกนะครับไม่ใช่แค่
ลุงพลก็ทักทาย FC นะคะที่มารอต้อนรับนะคะ ไม่ได้ก็จะไปไหน
ไปขึ้นรถค่ะ
ไปขึ้นรถ
ครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกคนทุกคนครับ ถ้าปลอดภัยนะครับเนาะ ต่อไปเพิ่นไปฟังว่า ไปซอยฟังว่านะครับเนาะ